สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องหลินหลิวชวนเล่นนะคะ
หลิวชวนเล่นนะคะ
วันนี้เราก็จะมา
แล้วค่อยลิ้นตกอ่ะ
ทำพิซซ่านะคะ นี่คือเซตทำพิซซ่าที่เราซื้อมาจากแคนมิลนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้
แล้วแกงมิวเขาขายนมนะแต่เขาขายพิซซ่า
มีวิธีทำอยู่ข้างหลังด้วย
มีตัวประกอบ
เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ
พอค่อยลิ้นมันสูง แต่มันตกไม่เอา
แล้ว เราก็ทำตามวิธีทำที่เขาให้มาเลยนะคะ เท ซอส ทำพิซซ่านะคะ
หนูชอบเท
เกลี่ย ซอสทำพิซซ่าให้ทั่วแผ่นอันขั้นตอนนี้หลิวอยากทำให้หลิวทำเลยเดี๋ยวขอไปหยิบช้อนก่อนนะคะ
ขอไปด้วยนะ จะแก้บีม
งั้นเดี๋ยว พี่หลินก็จะให้หลิว
เป็นพิซซ่านิ่มอ่ะ
ทาซอสนะคะ เดี๋ยวเทซอสลงไปก่อน อันนี้เป็น
ทุกคนเอาหน้าแควาเอียน
มันมีแค่อันที่เขาให้มา เพราะอย่างอื่นเราไม่มี ถ้าเกิดว่าไม่ได้ซื้อพิซซ่าสำเร็จรูปเราก็หาซื้อแค่ยีสต์ก็ได้ แค่ชีสมอสซาเรลล่าก็ได้ค่ะ แล้วก็ทำใส่แผ่นขนมปังหาหน้าพิซซ่าเอามาใส่
แก้บีมค่ะ
แล้วก็ให้หลิวทาให้ทั่วๆนะคะ
ตอนทายังไม่ทั่วเลย
พี่หลินทาให้ก็ได้
ยังทาไม่ทั่วเลยขอหลิวทา
อุ๊ย เดี๋ยว โอเค แล้วก็ทาประมาณนี้ แล้วก็จะใส่หน้าพิซซ่าที่เขาให้มานะคะ
ใส่หน้าโรยโรยหรือชอบการโรย
เราก็จะได้เป็น ที่เราซื้อมาในเซ็ตก็จะมีไส้กรอกปูอัดแล้วก็โบโลน่านะคะ
หรือชอบไส้กรอก หรือชอบปูอัด หรือบอกแล้วว่าหรือชอบปูอัดโบโลน่า
โอเค ทีนี้ให้พี่หลินใส่ไหม
ให้หลิวใส่ปูอัดได้ไหม
พี่หลินจะจัดเรียงให้เป็นระเบียบ
โอเค
มาพี่หลินจะเป็นคนใส่
แต่ให้หลิวตกแต่งหลิวอยากทำให้มันเป็นรูปหัวใจ ปูอัดยับยับ คือชิ้นนี้
จัดหน้าตาเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ
น่ากินอ่ะ น่ากิน
ก็ดูดีนะ แต่ก็อยากได้สับปะรดนะ
น่า
มันไม่มีสับปะรด
ดิวชอบปูอัด
ถ้ามีสับปะรดทำหน้าฮาวายเอียนอร่อยเลย แล้วเราก็จะใส่ชีสมอสซาเรลล่านะคะ
ดิวชอบปูอัด ดิวที่มีปูอัด
พิซซ่ามีชีสจะได้อร่อยยืดยืด
ขอไปยังนะ
ถือไว้สิ
ปวดมือ
โอเค แล้วเราก็จะโรยด้วยชีสมอสซาเรลล่านะคะ
ปวดมือ
ให้ทั่วๆ จะได้น่ากิน เสร็จแล้วเราก็จะ
เอาไปอบ
ใช้ไมโครเวฟนะคะ ถ้าเวฟก็ใช้ไฟปานกลาง แต่ว่าถ้าอบก็ใช้ไฟ 200 ถึง 250 องศานะคะ ขอไป แล้วเราก็อบประมาณ 5-7 นาที ขอไปอบก่อนนะคะ ไม่ใช่สิ ขอตัวไปทำให้พิซซ่าของเราสุกก่อนนะคะ
อ้าว เปิดไมค์คาเวฟ
เราก็จะเวฟพิซซ่านี้นะคะ
ปิดเตาอบเดี๋ยวดูกดเอง
อ่ะ อันนี้ให้หลิวกด
สี่
500อ่ะ กดเวลา 5 นาที
5 นาทีคือตอนไหน
กดอันเนี้ย 5 ครั้ง
ก็จุดจุดหกห้าจุด
รอให้มันน้ำตาลกว่านี้อีกนิดนึงดีกว่า ตอนนี้มันมีไอเต็ม ให้น้ำตาลกว่านี้อีกดีกว่านะ เดี๋ยวเอาเพิ่มสัก1 นาที โอเค เดี๋ยวกดเลย
นี่เหรอ นี่เหรอ
กดอีก
ตอนแรกดี 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1ตะกี้ที่ไม่ชอบสนุกพูดเร็วกว่าแล้วบ้าแล้ว
ก็ได้
โอ้ใจผมจะก้าวไปเพียงหัวเพียง
อันนี้ได้แล้วค่ะ พิซซ่าก็เสร็จแล้วก็หน้าตาเป็นประมาณนี้ก็ดูดีอยู่นะคะ เดี๋ยวเราต้อง เอาออกมาก่อน
ดูนะดูนะ
ตอนนี้พิซซ่าของเราก็เสร็จแล้วเราเปลี่ยนมาใส่จานสีขาวใบใหญ่ดูน่ากินขึ้นเยอะเลยนะคะ ก็หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวจะลองชิมดูนะคะต้องอร่อยแน่เลย
เดี๋ยวขอปูอัดเยอะที่สุดชี้หน่อยว่าชิ้นไหน
ชิ้นนี้
นี่เหรอ นี่เหรอ จิบนะ
โอเค
ชิ้นนี้นะ ปูอัดเยอะ
ชีสมันไม่ค่อยยืดเพราะว่าแบบเราอะ เพราะว่าเราหลิวต่อนี้ให้เสร็จหลิวแบบว่าอันนี้มันต่อแล้วมันชอบล้ม เพราะว่าหลิวบอกว่าหลิวร้อนหลิวก็เลยเปิดพัดลมตัวนี้ก็เลยชอบล้มหลิวก็เลยได้ต่อบ่อยแต่ไม่เป็นไรหรอกพิซซ่าก็
มันไม่อยู่ร้อนมากนะ นี่ค่ะปูอัด
อร่อยมาก
นี่คือตัวพิซซ่าอย่างนึงกัน ปูอัดไม่
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องหลินหลิวชวนเล่นด้วยนะคะ บ๊ายบา
เอาปูอัด
ย